ครับ
อ่ะพูดถึงยูเว่ ก็มียูเว่เหมือนกัน
ครับ
ข่าวยูเว่วันนี้
ยูเวนตุส
ใช่โทนี่ โครส
ทำไมอะไปยูเวนตุสเหรอ
อืม ใช่คือเขาพยายามอยากให้เอ่อย้ายไปร่วมทีมแบบแบบเป็นไม่มีค่าตัว
โอ
ถ้าเกิดยังอยากแบบว่าเล่นต่อหลังจากที่เลิกแบบแยกย้ายกับเรอัลมาดริดแล้วนะคะคือโทนี่
้ อืม
โครสเองจะหมดสัญญากับมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งเอาจริงๆทางมาดริดก็ก็เจรจาอยากจะแบบขยายสัญญานะ
ยังเป็นตัวจริงอยู่เลยนะ
ใช่แต่ทีเนี้ยยูเว่เองก็แบบเหมือนจับตาดูอยู่ว่าเอ้ยถ้าไม่ไปกันต่อกับมาดริดก็ทางนี้ก็พร้อมต้อนรับนะอยากจะทาบทามมาอยู่ด้วยแต่ว่าคุณแม่ค่ะคุณแม่ของโทนี่
อืม ครับ
โครสเองนะคะไปสัมภาษณ์ในพอดแคสต์นะคะไปพูดว่าเนี่ยจริงๆอ่ะอยากเห็นลูกชายอยู่กับมาดริดต่อนะคะอยากให้มันจบลงแบบที่เขาต้องการจากหัวใจคือการยุติการค้าแข้งในระดับสูงสุดแล้วก็คือแบบ
อืม
ไม่ต้องกังวลกับเรื่องอะไรเลยคือแม่เอาจริงแม่ก็อยากให้อยู่มาดริดต่อนั่นแหละอืม
อืม อื ม
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ายังไงแต่ว่า
ฝีเท้าไม่ธรรมดาฝีปากก็ไม่ธรรมดา <laughs> เด็ดดวงใช้ได้เลยแต่เก่งสุดๆเลยนะ
<laughs> เออ ใช่แต่เก่ง้
โอ
ก็ถูเท่านี้
อารมณ์ประมาณบาสเตียนชไวสไตเกอร์
ใช่แล้วก็ยังดีอยู่เลยอ่ะเชื่อว่ามาดริดเองก็อยากอยากให้อยู่ต่อแหละ
ครับ ก็เกมล่าสุดผมไปนั่งดูเจอแอตเลติโกมาดริดอ่ะเขาเล่นกับคามาเวนกา
อืม อ่า
กับเฟเดบาเวเดโห <laughs> อย่างเนียนนะ
ยังดีอยู่เลยอ่ะเออ
อืม